ตีว่าไงคุณจะแสดงความรับผิดชอบยังไง ในเมื่อโรงเรียนเอกชนจำนวนมากมายทั่วประเทศ ไม่มีใบประกอบวิชาชีพขนาดโรงเรียนใหญ่ๆอย่างสารสาสน์ จะแจ้งจับก็จับไปก็เปิดทุกวันเปิดทุกวันนะ มันก็ประจานกระทรวงศึกษาประจานคุรุสภาประจานสำนักงานการศึกษาเอกชนทำไมไม่แสดงความรับผิดชอบอะไรบ้าง สำนักงานการศึกษาเอกชนมีหน้าที่ต้องดูแลผู้โรงเรียนเอกชน คุณเคยไปดูไหม ครูทำร้ายร่างกายเด็ก ครูเอาถุงดำคลุมหัวเด็กคุณเคยไปดูไหม ครูไม่มีใบอนุญาตครุสภาเคยไปดูไหมเคยไปตรวจไหม นะครับสังคมต้องด่าไปที่ครุสภาด่าไปที่สำนักงานศึกษาเอกชนด่าไปที่กระทรวงศึกษาด่าที่รัฐมนตรี ไม่ใช่ไปให้เครดิตรัฐมนตรีต้องด่า กระทรวงศึกษาคุณปล่อยปละละเลยคุณเคยไปตรวจสอบไหมโรงเรียนเอกชนมีใบอนุญาตไหมมีใบประกอบวิชาชีพไหม นะ นะครูต่างชาติมีใบอนุญาตทำงานเคยตรวจไม่เคย นั่งรออยู่ครุสภานั่งรออยู่สำนักงานการศึกษาเอกชนนั่งรออยู่กระทรวงรัฐมนตรีว่าไงคุณจะแสดงความรับผิดชอบยังไง ในเมื่อโรงเรียนเอกชนจำนวนมากมายทั่วประเทศ ไม่มีใบประกอบวิชาชีพขนาดโรงเรียนใหญ่ๆอย่างสารสาสน์ ยังไม่มีเลย เจ้าของโรงเรียนลุงยังบอกเลยตั้งแต่เป็นครู18จนเกษียณยังไม่มีใบประกอบเลยคุณรุสภาคุณไม่รู้เลยเหรอโรงเรียนเขามีตั้ง40กว่าสาขา เป็นโรงเรียนใหญ่โรงเรียนโตและเอกชน เยอะแยะมากมายที่ก็ลดต้นทุนเนี่ยจ้างคนไม่มีใบประกอบเนี่ย นะจ้างฟิลิปปินส์ที่ไม่มีใบอนุญาตทำงานเยอะเนี่ยผมถามคุณรุสภาคุณมีหน้าที่ เกี่ยวกับเรื่องการออกใบอนุญาตคุณไม่ได้เคยไปตรวจเติอะไรเลยไงวันๆคุณนั่งทำอะไรกันเนี่ย นะสำนักงานการศึกษาเอกชนคุณไม่เคยไปดูเลยไง ออกใบอนุญาตโรงเรียนเอกชนแล้วคุณเคยไปดูบ้างไหม นะ ทั้งโรงเรียนมีใบอนุญาตแค่ไม่กี่คนเนี่ย คุณเคยไปดูไหม คุณเคยไปดูขอดูกล้องวงจรปิดไปสุ่มไปอะไรมาเนี่ยคุณต้องรับผิดชอบนะไม่ใช่วันๆก็จะเล่นงานจากครูจุ๋มครูนั่นครูนี่เลยผมว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ จับคนนั้นจับคนนี้มันไม่เกิดประโยชน์หรอกปิดโรงเรียนก็ไม่ได้อะไรแล้วคุณจะไปหาที่ไหนเขาเรียนน่ะขนาดโรงเรียนใหญ่ๆอย่างสารสาสน์มี45สาขายังมีปัญหาว่าครู ไม่มีใบประกอบวิชาชีพ ไม่มีใบอนุญาตทำงานทำร้ายเด็กแล้วคุณคิดว่าโรงเรียนอนุบาลเล็กๆจะเป็นยังไงนะโรงเรียนเล็กๆมันยิ่งหนักกว่านี้มันลดต้นทุนมากกว่านี้ขนาดใหญ่ๆอย่างสารสาสน์ตั้ง45สาขา ผมถามว่ากระทรวงศึกษาจะรับผิดชอบยังไงไม่ใช่วันๆก็จะไปออกข่าวจับเด็กจับครูผมว่าพวกนี้แก้ปัญหาปลายเหตุสังคมไม่ได้ประโยชน์อะไร ไม่ได้ประโยชน์นะไอ้การดำเนินคดีนะไปถามหน่วยงานราชการคุณจะทำยังไง สำนักงานการศึกษาเอกชนกระทรวงศึกษาฝ่ายค้าน ควรจะเอาเรื่องนี้เก็บข้อมูลแล้วเนี่ย นะฝากพี่สุทินคลังแสงเพื่อไทยนะประธานวิปฝ่ายค้าน เนี่ยผมก็รู้จักกับพี่สุทินดีพี่สุทินลองดูที่เพื่อไทยเนี่ยเอาเรื่องนี้ไปเข้าสภา ไปถาม รัฐมนตรีศึกษารัฐมนตรีช่วยว่าคุณจะทำไมคุณปล่อยให้มีการ ทำร้ายร่างกายเด็กข่มขู่เด็กกักขังเด็ก ครูไม่มีใบประกอบ ครูฟิลิปปินส์ไม่มีใบอนุญาตทำงาน นะครับ ฝากพรรคเพื่อไทยนะครับ พรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกล แล้วก็พรรคอะไร เสรีรวมไทย3พรรคเนี่ยไปดูซิ เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับอย่าปล่อยไปนะครับไม่ใช่วันๆจะจับแต่ครูจุ๋มครูจุ๋มจนนักข่าวบางช่องบอกว่าคนที่ปฏิรูปการศึกษานี่คือครูจุ๋มนะ เพราะว่าถ้าไม่มีเหตุการณ์ครูจุ๋มขึ้นมาเนี่ยทุกอย่างก็นิ่งนะ โรงเรียนเอกชนก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกวันนี้กลายเป็นว่าต้องขอบคุณครูจุ๋มนะ ในการไปผลักหัวเด็กนะอะไรต่างๆเนี่ยทำร้ายร่างกายเด็กทำให้เกิดการจุดประกายในการที่จะตรวจสอบโรงเรียนเอกชนทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นคนที่ปฏิรูปการศึกษานี่ไม่ใช่กระทรวงศึกษา คือครูจุ๋มที่ไปทำร้ายร่างกายเด็กเนี่ยเป็นการจุดประกายเลยนะครับ จุดประกายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่แหละครับข้อดีของครูจุ๋มถ้าครูจุ๋มไม่ได้ไปผลักเด็กล้ม ไม่ได้ตีเด็กนะไม่ได้ขังเด็กในห้องน้ำหรืออะไรต่างๆตามข่าว ทุกวันนี้ก็รัฐมนตรีก็เป็นไงนั่งสบายเฉยๆรัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยก็เฉยไม่สนใจไม่เคยตรวจสอบและมันก็ซุกอยู่ใต้พรมตลอดเวลาว่า ครูโรงเรียนเอกชนทั้งประเทศไม่มีใบประกอบวิชาชีพครู <laughs> เราต้องยกความดีอันนี้ให้กับครูจุ๋ม นะถ้าครูจุ๋มไม่ได้ไปทำร้ายเด็กเนี่ยมันก็ไม่เป็นข่าว เพราะฉะนั้นครูจุ๋มคือ คนที่ปฏิรูปการศึกษาอย่างแท้จริงผมเห็นด้วยกับบก.ข่าวของ PPTV ช่อง 36 นายเสถียร นี่ก็โพสต์ดีมากนะคนปฏิรูปการศึกษานี่คือครูจุ๋มนะไม่ใช่กระทรวงศึกษาไม่ใช่รัฐมนตรีไม่ใช่ทนายไม่ใช่ผู้ปกครอง เพราะครูจุ๋มเนี่ยเราก็ไปทำร้ายร่างกายเด็กเลยเป็นข่าวเลย นะ ถ้าครูจุ๋มไม่ได้ไปทำร้ายเด็กก็ใครก็ไม่รู้หรอกสารสาสน์ครูไม่มีใบประกอบ ไม่มีใบอนุญาตทำงานทำร้ายร่างกายเด็กไม่มีกล้องวงจรปิดไม่ได้ติดใบอนุญาตเพราะว่าเนี่ยนี่นะครับนี่คือข้อดีของครูจุ๋มเพราะฉะนั้นเวลานำเสนอข่าวต้องนำเสนอแบบนี้ เนี่ยไม่ใช่จะนำเสนอข่าวนะ ทุบตีทุบตีแจ้งความมันไม่เกิดประโยชน์นะพวกนั้นไม่ใช่การแก้ปัญหามันปลายเหตุเพราะฉะนั้นเนี่ยกระทรวงศึกษาต้องรับผิดชอบเงียบเลยไม่เห็นแสดงความรับผิดชอบยังไง สำนักการศึกษาเอกชนคุณรุสภายังไงคุณไปตรวจสอบอะไรไหมอ้างอย่างเดียวคนไม่มี คนไม่พองบประมาณไม่มีคุณอ้างแค่นี้ คุณจำเป็นจะไปตรวจสอบด้วยตัวเองเลยคุณใช้เทคโนโลยีก็ได้ใช้อะไรก็ได้เยอะแยะมากมายใช้อีเมลใช้อะไรก็ได้เยอะแยะทำไมคุณไม่ทำอ่ะ นะแล้วก็คุณสภา คุณไม่มีงบประมาณคุณก็โทรศัพท์ไปดิส่งอีเมลก็ได้ให้คุณส่งมาสิโรงเรียนครูโรงเรียนของคนของคุณอ่ะมีครูกี่คนมีใบอนุญาตเท่าไหร่ ส่งชื่อส่งนามสกุลมาเดี๋ยวเราเช็คตรวจสอบ ทำไมคุณไม่ทำคุณไม่ทำเลยทั้งครุสภาทั้งสำนักงานการศึกษาเอกชน คุณไม่ทำเลย นะครับ นี่คือประเทศเราแล้วเสร็จแล้วพอมีข่าวก็จะดำเนินคดีจะดำเนินคดีจะดำเนินคดีและตัวคุณไม่ต้องถูกดำเนินคดีไงคุณมีหน้าที่ ทั้งรัฐมนตรีทั้งอธิบดีทั้งอะไรเนี่ยสำนักงานการศึกษาเอกชนรัฐสภาเนี่ยคุณไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยอ่ะรัฐมนตรีคุณไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย นะเป็นต่างประเทศเนี่ยรัฐมนตรีเขาลาออกไปแล้ว เหตุการณ์แบบนี้ทำร้ายเด็กอะไรเนี่ยเขาลาออกประเทศเราได้กลายไปแล้วโอ้โห เหตุการณ์แบบนี้กลายรัฐมนตรีกลายเป็นฮีโร่ไปแทนที่ต้องลาออก ต่างประเทศเนี่ย นะรถไฟชนกันใครเป็นรัฐมนตรีรับผิดชอบ รถไฟก็ลาออก นะตำรวจทุจริตคดโกงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลาออกนี่ต่างประเทศนะของเราไม่มีไม่เกี่ยวไม่เป็นเรื่องเฉพาะตัวไม่ได้เกี่ยวกับผมนี่คือประเทศไทย นะ โรงเรียนอนุบาลมีการคุมหัวเด็กมีการทำร้ายร่างกายครูไม่มีใบอนุญาตนะอยู่กันมาตั้งไม่รู้กี่สิบปีเนี่ยรัฐมนตรีนี่มันต้องลาออกอ่ะนะโดยทั่วไปมันเสียหายอ่ะ นะครับนี่คือสปิริตเนี่ยนี่ของเราเนี่ยไม่เห็นมีใครถามหาความรับผิดชอบของกระทรวงศึกษาเนี่ย หรือไม่ต้องรับผิดชอบอะไรคุณสภา นะ สำนักงานการศึกษาเอกชนไม่ต้องรับผิดชอบนี่แหละครับ ทีวีมีออกข่าวแบบนี้ไม่มี มีแต่ออกข่าวแล้วแจ้งความจับครูจุ๋มแจ้งความจับครูจุ๋มนี่คุณครูจุ๋มนี่สร้างคุณูปการให้กับประเทศนะ ถ้าไม่ทำร้ายเด็กนี่มันโอ้โห ป่านนี้ไม่มีการปฏิรูปการศึกษาตอนนี้เริ่มแล้วครับต้องมีกล้องวงจรปิด ต้องติดใบประกอบวิชาชีพไว้หน้าห้องเรียน นะ ต้องนั้นต้องอย่างนี้ต้องอะไรต่างๆเยอะแยะโอ้โหนะ ใบอนุญาตทำงานของครูต่างประเทศอะไรต้องตรวจสอบต้องโอ้โหเพราะอะไรจุดประกายมาจากครูจุ๋ม ไอ้ข่าวพวกนี้ไม่ต้องนำเสนอเลย กระทรวงต้องทำยังไง นะครับก็เหมือนกับข่าวของกระทรวงสาธารณสุขเหมือนกันนะยกเลิก คลินิกบัตรทองอ่ะตั้ง100 กว่าแห่ง อันนั้นก็ปล่อยมีปัญหามาตั้งนานอันนี้ก็ไม่รู้เรื่องเลยและไม่ต้องรับผิดชอบนะครับปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริตเนี่ยคลินิกต่างๆปล่อยปละละเลยมานานเนี่ยหน่วยงานที่มีหน้าที่กำกับ ดูแลเนี่ยไม่ต้องรับผิดชอบเลยครับปล่อยให้มีการทุจริตมาเป็นเวลานานทำให้ประชาชนเสียหายมีเอกสารปลอมมีอะไรต่างๆเนี่ยถามว่าหน่วยงานกระทรวงสาธารณสุขต้องรับผิดชอบไหมไม่ใช่แถลงข่าวดำเนินคดีกับคลินิกกับหมอกับเจ้าของ นะครับ กับเจ้าของ ยกเลิกสัญญา นะแล้วถามว่าคนที่กำกับดูแลเนี่ยปล่อยให้มีการทุจริตเนี่ยคลินิกบัตรทองเนี่ยเป็นหน่วยบริการเนี่ยถามว่า กระทรวงสาธารณสุขรัฐมนตรีคนที่รับผิดชอบ ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรต่อสังคมเลยครับพอคุณยกเลิกปุ๊บ ประชาชนคนยากคนจนที่เขาใช้บัตรทองก็วุ่นวายชิบหายเลยทุกวันเนี่ย ไม่รู้จะไปใช้บริการที่ไหนวุ่นวายกันไปหมด นะพอไปยกเลิกคลินิกปุ๊บก็สถานบริการก็หายไปเลยเยอะแยะตั้ง100 กว่าแห่ง นะครับเนี่ยต้องรับผิดชอบไหมไม่ใช่วันๆเนี่ยจะดำเนินคดีคนนี้ถามว่าพวกคุณต้องรับผิดชอบไหม แล้วคุณปล่อยให้มีการทุจริตได้ไงเพราะคุณไม่เคยตรวจสอบอะไรเลย รออย่างเดียวเขามาร้องเรียนก็แสดงให้เห็นว่าข้าราชการทุกวันนี้มันมีมากเกินไปแต่ไม่มีประสิทธิภาพควรจะลดลง นะครับก็ฝากนายกนะลดลงแล้วข้าราชการไม่ต้องมีมากไม่ทำงาน นะข้าราชการบางคนแม่งก็มาคอยสพนักการเมืองไม่ทำงานทำการนี่คือเรื่องจริงทั้งนั้น ผมไม่ได้ข้อมูลมานะ ไม่ใช่อยู่ดีมานั่งแหกปากเฉยๆไม่ใช่ นะครับ